โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนแปลงค่าตัวเลขนะผมให้อยู่ในรูปแบบของเวลานั่นเอง ซึ่งเราก็จะแปลงจากค่าตัวเลขที่เป็นint ก็คือ integer นะผมให้เป็นโครงสร้างของเวลาก็จะประกอบไปด้วยจำนวนของนาที แล้วก็โคลอนแล้วก็ตามด้วยวินาทีนั่นเอง ซึ่งเราก็จะใช้เป็นฟังก์ชันผมที่รับค่า argument แล้วก็เอาไปประมวลผลแล้วก็ return ค่าออกมา โอเค ซึ่งเดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างค่าแบบไม่แปลงกับแบบแปลงแล้วนะผมก็จะใช้เจ้าตัวของ Surface GUI เนาะ ผมก็จะสร้าง part ที่จะไว้โชว์ Surface ขึ้นมาก่อน 2 อันนะฮะ ปึ๊บ เอาให้มันเล็กๆกว่านี้ เพราะว่าผมต้องใช้ 2 อัน โอเค ปึ๊บ ใช้ 2 part ตรงนี้ ผมขอ test spawn แป๊บว่ามันหันไปด้านไหน โอเค ซึ่งคลิปนี้ไม่น่าจะยาวมากนะ แต่ผมก็จะสอนให้ทุกคนเข้าใจ โอเค ก็ anchor part ไป ผมก็จะใช้ surface GUI เนาะ ก็บวก surface GUI เข้ามาใน part นะที่เราเพิ่มเข้ามาปึ๊บ แล้วก็ผมจะตั้งชื่อตรงนี้ว่าเป็นpart ตัวนี้จะเป็น int เนาะ int part ก็คือเป็น part ที่โชว์ตัวอย่างของตัวเลขเฉยๆก่อน อันนี้ก็เป็น int GUI จากนั้นเนี่ยใน surface GUI เนี่ยเราก็จะเพิ่ม frame เข้ามานะผมมันอยู่ด้านนี้ โอเคผิดด้านละ ต้องขออภัยนะทุกคน ผมลืมดูด้านมาเนาะ วิธีดูด้าน part เนี่ยว่าอันไหนคือด้านหน้าเราคลิกขวาที่ part ได้นะ แล้วก็ไปที่ show orientation indicator เนาะปุ๊บเห็นไหมมันก็จะมีเจ้าตัว F เนี่ยชี้ออกมา เจ้าตัว F ที่มันชี้ไปนี่แหละ มันคือด้านหน้าของ part นะฮะ สังเกตจากใน surface GUI เนาะเราตั้งค่าตรงนี้เป็น front เห็นไหม face ถ้า back เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงข้ามหลังกับลูกศร นี่เห็นไหม ก็เป็นเกร็ดความรู้ให้กับทุกคนเนาะ โอเค นี่ขอลบก่อนเนาะ เดี๋ยวเรา copy อันนี้ไปให้ก็ได้ ต่อไปเนี่ยผมก็จะมาขยายเฟรมเนาะ ตั้งชื่อเฟรมเป็น main frame ก็คือเป็นเฟรมหลักนะฮะ แล้วก็ปรับให้มันเต็มเนาะ ในส่วนของ anchor point 0.5 0.5 นะ จากนั้นก็ไปที่position เป็น 0.5 0 0.5 0 แบบนี้ แล้วก็ไซส์เราปรับเป็น 1,0 1,0 ให้มันเต็มไปเลย โอเค ต่อไปผมก็ตกแต่งยังไงดีนะ เปลี่ยน part ให้เป็นสีดำแล้วกันเนาะ part color เป็นสีดำ transparency 0.5 นี่ขอตกแต่งนิดนึงนะทุกคน ผมจะไม่ปรับให้ main frame มันเต็มนะ ผมจะให้มันอยู่สัก 0.9 0 0.9 0 แบบนี้ แล้วผมก็จะเพิ่มตัวของ UI stroke เข้ามาตกแต่งนะผม อันนี้ตกแต่งเฉยๆนะไม่ใช่อะไร <laughs> ปึ๊บ แค่นี้พอ แล้วก็ main frame ผมจะปรับความสว่างของ background transparency เป็น 0.5 ผม โอเค แค่นี้ เราก็จะมาเข้าสู่การแสดงผลกันนะฮะ ต่อไปให้ทุกคนเพิ่ม text label เข้ามาใน main frame เนาะ text label ก็คือเราจะแสดงเจ้าตัวของเวลาไว้ในตัวของ text label นั่นเอง ก็เหมือนเดิมปรับให้มาอยู่ตรงกลางนะผม 0.5 0.5 anchor point แล้วก็ position 0.5 0 0.5 0 ปึ๊บ เหมือนเดิมไซส์ก็เต็มไปเลยนะผม โอเค ต่อไปผมก็จะตั้งชื่อ text label เป็น int text แบบนี้ แล้วก็ผมจะมาเซตข้อความ default ซึ่งมันเป็นเลข 0 นะฮะ ตรง text ตัวนี้เนาะเป็น 0 ปรับให้เป็น rich text แล้วก็ text scale เนี่ยผมจะไม่ปรับนะ ก็คือ text scale เนี่ยมันจะปรับให้ตัวของ text เนี่ยมันมีขนาดใหญ่ scale ตามขนาดของ main frame ที่มันอยู่นั่นเอง ซึ่งที่ไซส์ที่ผมไม่ใช้ text scale เพราะว่าถ้าเกิดว่าเวลามันเปลี่ยนเนี่ย อาจจะเป็น 1 2 3 เพราะว่ามีค่าหน่วย 10 ใช่ไหมหน่วย 10 ร้อยพันแบบนี้ มันก็จะขยับไปมาไปมา ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบเนาะ ผมก็จะไม่เอา text scale นะฮะ ติ๊กออกไป แล้วผมก็จะใช้เป็นการขยายไซส์ให้มันสุดๆไปเลย แค่นี้พอ มันสุดได้แค่ 100 นะฮะ แล้วทุกคนจะมาตกแต่งฟอนต์ก็ได้นะ เอาฟอนต์ที่ทุกคนต้องการเนาะ อันนี้ก็เพื่อความสวยงามทั้งนั้น <laughs> ผมใช้เป็นฟอนต์ 8 บิตแล้วกัน 2P อะไรไม่รู้ ไม่สวยอ่ะ โอเค ผมใช้ฟอนต์นี้นะ อาจจะเพิ่มตกแต่ง text stroke เนาะ เอาไปสีดำ text เป็นสีขาวปุ๊บ background frame ถ้า background frame เป็นสีดำล่ะ ตกแต่งฉ่ำเลย เฮ้ย อ๋อ ก็ว่ามาแปลกๆเมื่อกี้ต้องทำการ background transparency ของ text เจ้าตัวของ text label ไว้ด้วยเนาะ เพราะมันบัง main frame อยู่ โอเค น่าจะประมาณนี้นะ ผมตกแต่งประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมันจะเยอะเกิน สีอันไหนสวย ผมลืมบอก เมื่อกี้บอกวิธีเปิด วิธีปิดก็แค่เข้าไปปิดเนาะ คลิกขวาที่พาร์ทแล้วก็ไปปิดตัวนี้ ปึ๊บ แบบนี้สวยไหม เอาสีขาวนี่แหละ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว part ที่จะโชว์รูปแบบของตัวเลขเฉยๆเนาะ ก็จะเป็นตัวเลขจำนวนเต็ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อะไรเรื่อยๆ อีกอันก็ทำการเลือก part in part แล้วก็ Ctrl D เพื่อ duplicate ขึ้นมาอีกหนึ่งอันเนาะ Ctrl D นะ จากนั้นเจ้าตัวนี้เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนให้เป็นtime part เนาะ ก็คืออันนี้เป็นตัวอย่างของเวลา ก็ไปเปลี่ยนชื่อข้างในให้หมดซะ เป็น time อันนี้ก็เป็น time text เนาะ อันนี้เราก็จะเปลี่ยนให้ค่า default ของ text เนี่ยมันเป็นโครงสร้างของเวลาเนาะ ก็จะประกอบไปด้วยจำนวนของนาทีโคลอน แล้วก็วินาทีแบบนี้0โคลอน00เอเนี่ยฟอนต์มันไม่ตรงกันนะทุกคนมันไม่สวย ขออนุญาตเปลี่ยนนะฮะ ไม่สวยเลย ไม่สวย เอ๊ะเดี๋ยวมันเบี้ยวอยู่แล้ววะ เอ้ย มันน่าจะเบี้ยวอยู่แล้วนะ โอเค ฟอนต์นี้ใหญ่ดีผมชอบเฟรโดโกอะไรไม่รู้ ผมใช้นี่แทนเนาะ ชัดดี โอเค ผมขอลอง test ว่ามันหันหน้าถูกไหม จริงๆก็ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ มันก็จะโชว์เวลา ประมาณนี้ อันนี้ก็เสร็จละในส่วนของการออกแบบ ขอให้มันลอยขึ้นมาหน่อย โอเค จากนั้นผมจะคลุมทั้งสองอันนี้ แล้วก็ทำการกด Ctrl G เพื่อสร้างโมเดลขึ้นมาหนึ่งอัน ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นโมเดลเดียวกันนั่นเอง ผมก็จะตั้งชื่อว่า showcase time จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเพิ่มสคริปต์ที่จะจัดการเจ้าตัวของเวลาเข้ามานะผม โอเค ผมจะตั้งชื่อสคริปต์ว่าtime script แล้วกัน โอเค เข้ามาในสคริปต์แล้วผม เราก็จะประกาศหลักๆเนี่ยถึงเจ้า2 text ตรงนี้นะผม ก็เข้ามาเลยก็เป็นในส่วนของ text เนาะ ก็จะเป็นอันแรกก็จะเป็น int text เท่ากับ script parent เลย แล้วก็เจ้าตัวของ int part นะมันอยู่ใน int part แล้วก็ int GUI แล้วก็ main frame แล้วก็ int text ตัวนี้ โอเค ต่อไปก็เป็น time text เท่ากับ script parent เหมือนเดิมนะผมตามที่เราสร้างไว้เลย เราเก็บมันไว้ในโครงสร้างแบบไหน แล้วก็ประกาศเข้าไปหามัน เป็น time โอเค อันนี้คือได้ text ของทั้งสองตัวมาละ ต่อไปก็จะเข้าถึงมันมีอะไรอีกนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำลูปกันเนาะ ก็คือผมจะสร้างลูปให้มันบวกค่าเวลาขึ้นไปนะครับผม โดยเราจะจับเวลาเริ่มเกม แล้วก็เวลาที่ผ่านไป แล้วก็เอาไปใส่ในข้อความตรงนี้ให้มันแสดงผลเนาะ มาประกาศถึง variable คือตัวแปรเนาะตัวแปรที่เราจะใช้เก็บค่าของเวลาปัจจุบันเนี่ยผมก็จะใช้เป็น local time start เนาะเท่ากับ tick แบบนี้ ซึ่งตัวแปร time start เนี่ยมันก็จะเก็บ tick เอาไว้ ซึ่ง tick เนี่ยมันก็จะเป็นค่าเวลาหนุ่มของเจ้าตัวเซิร์ฟเวอร์ของเราเดี๋ยวลองไป test ดูเนาะว่ามันเก็บค่าอะไร ก็คือเมื่อเราทำการสตาร์ทเกมหรือเริ่มเข้าไปในเกมเนี่ย มันก็จะเริ่มจับเวลาปัจจุบันของเกมตอนนั้นที่เราเข้าไป เก็บไว้ในตัวแปร time start ก็คือเป็นเวลาที่เริ่มเริ่มเล่นหรือเริ่มจับเวลานั่นเอง มันจะเก็บเป็นรูปแบบของทศนิยมนะ นี่เห็นไหมนี่มันก็จะได้เป็นเลขแบบนี้แหละ มันก็คือเป็นเวลาของเซิร์ฟเวอร์ เจ้าเลขชุดนี้เนี่ยมันก็จะรันไปเรื่อยๆนะมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะผมตลอดตลอดโอเคโอเค ซึ่งมันก็จะเป็นเวลาที่เราเริ่มเข้าเกมนั่นเองก็คือเจ้าตัวสคริปต์นี้เริ่มทำงาน มันก็จะเริ่มเก็บเวลา tick ปัจจุบันไว้ในตัวแปรนี้เลยนั่นเอง ก็เอาไว้เป็นเหมือนเป็นตัวแปรที่เอาไว้เริ่มนับเวลาประมาณนั้น โอเค ต่อไปเราก็จะมาเริ่ม loop เนาะ loop อะไรล่ะ loop แล้วก็ใช้เป็น while เนาะ while loop โดยผมก็จะให้ loop เนี่ยมันมี cooldown ผมจะใช้เป็น loop tag wait นะผม 1 วินาทีนะผม แล้วก็ดู สาเหตุที่ผมใช้ tag wait เนี่ย เพราะว่ามันน่าจะไม่น่าจะแหละ เพราะผมไปรู้ น่าจะที่ผมไปศึกษามานะ มันมีความแม่นยำมากกว่าเจ้าตัวของ wait ธรรมดาเนาะ มันเป็นตัวแบบมาใหม่นะผม ผมเลยใช้ tag wait โอเค พอมาเริ่มเข้าใน loop เนี่ยนะเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ cooldown ละเพราะเราให้ loop เนี่ยมันมี cooldown อยู่แล้ว เราก็จะมาเริ่มtime count เลยเนาะ ก็คือเราจะมาหาเวลาที่มันผ่านไปในแต่ละวินาทีหรือว่านาทีในเซิร์ฟเวอร์นี้ โดยที่เราจะมาหาค่าเวลานั้นเนี่ย เราก็จะเอามาหารวมกับเจ้าตัวของ time start เนาะ ซึ่งเหมือนเดิมเราก็จะใช้ tick นะผม แล้วก็จะประกาศตัวแปร local current time ก็คือเวลาปัจจุบันเท่ากับ tick ผมจะใช้ math.floor เนาะ math.floor ก็คือคำสั่ง math.floor เนี่ยเป็นการปัดเศษออกให้มันเหลือแค่จำนวนเลขของจำนวนเต็มนั่นเอง ตัวอย่างเช่นมันเป็น 15.6 แบบนี้ เมื่อมันโดน math.floor ปุ๊บ มันจะตัด 6 ออกไปเหลือแค่ 15 นั่นเอง โอเค math.floor แล้วก็จะใส่ tick เข้ามาผม ก็คือให้มันเป็นการติ๊กค่าเวลาปัจจุบันในเซิร์ฟเวอร์ภายใน loop นั่นเอง แล้วก็เอาติ๊กนี่แหละไปลบกับ time start ก็คือเวลาเริ่มต้น ตัวอย่างเช่น time start เนี่ยเมื่อเราเข้าไปปุ๊บมันจับเวลาเป็น1 วินาทีปุ๊บ แล้วพอเข้ามาใน loop นี้ tick ตัวต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่ 1 แล้วมันเป็น 2 เนาะมันก็จะได้เป็น 2 ตรง tick ตัวนี้จากนั้นเนี่ยมันก็จะเอา 2 ไปลบกับ time start ที่เป็น 1 มันก็จะได้ 1 ก็คือว่าเวลาในเกมเนี่ยมันผ่านไปแล้ว 1 วินาที พอ loop อันนี้จบไป 1 รอบขึ้น loop ใหม่ tick เนี่ยมันจะนับค่าใหม่ มันก็จะเป็น 3 แทนละ 3 เอาไปลบกับ time start ก็คือ 2 แบบนี้มันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ ก็คือมันจะเป็นจำนวนเวลาที่มันผ่านไปนั่นเอง ประมาณนั้นก็คือมันผ่านไปเท่าไหร่แล้ว กี่นาทีแล้ว กี่วินาทีแล้วนั่นเอง โอเคเรามา test ดู เรามาปริ้นก็ได้ print current time มาดูกัน ก็คือจะเพิ่มเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปตลอด นี่เห็นไหมตรง output นี่ เริ่มจาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณนี้เลย ก็คือเวลาที่ผ่านไปในเซิร์ฟเวอร์โดยเราคำนวณจาก tick โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาลองเซตเจ้าตัวของเวลานี่แหละให้กับ text เนาะ ก็ set text แบบนี้เป็น int text text นะผมเข้าถึงข้อความของ text ตัวนี้ เพราะว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยมันมี เราจะประกาศถึงแค่ text แล้วก็ text เลยไม่ได้เพราะว่าเราต้องเข้ามาถึงข้อความตรงนี้ก่อนนะผม ก็เป็น int text text เท่ากับ current time แบบนี้ ซึ่งมันจะแปลงเป็นรูปแบบของข้อความเนี่ย เพื่อความแน่นอนเนี่ยเราก็อาจจะเพิ่ม toString ให้มันแบบนี้ไปก็ได้ หรือจริงๆ ถ้าเกิดไม่เพิ่ม toString เนี่ยมันก็ใช้งานได้ แต่ผมแนะนำว่าอาจจะต้องใส่ toString ถ้าเกิดว่ากรณีที่มันมีปัญหานะผมก็ใช้ toString แบบนี้เพื่อแปลง เพราะว่าค่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นค่าของตัวเลขเนาะ มันไม่ใช่ค่าของข้อความ โอเค เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างเนาะผมจะเซตให้มันทั้งสองก่อนเนาะ เดี๋ยวอีกตัวเราค่อยไอตัว time เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาแปลงอีกรอบ ยกตัวอย่างก่อน โอเค ซึ่งตอนนี้เนี่ยเห็นไหมมันก็จะโชว์เป็นเวลาที่ผ่านไปในเกมละ นี่แบบนี้เลย 8 9 10 11 แบบนี้ไปตลอดก็คือ loop มันก็จะไม่มีวันจบเนาะเพราะเราไม่ได้ใส่เงื่อนไขอะไรไว้ มาถึงตัวอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ที่ตัวของ text scale เนาะ เห็นเมื่อกี้ไหมเมื่อกี้เลขมันนิ่งมากเลยใช่ไหมถ้าผมปรับ text scale ล่ะเอามาดูกัน มันจะไม่นิ่งนะเพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันมีการเพิ่มจาก 1 หน่วยเป็น 2 หน่วยนะมันก็จะขยับไปมา จริงมันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก แต่ผมรู้สึกว่า ไม่ชอบอะ หรือจริงมันก็โอเควะ <laughs> มันก็ได้อยู่นะ แต่ผมไม่ชอบอะ <laughs> โอเค เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือเราได้เจ้าตัวอย่างของเวลามาแล้ว ซึ่งต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการแปลง รูปแบบของ จำนวนเลขจำนวนเต็มให้เป็นรูปแบบของเวลา ที่เป็นนาทีแล้วก็วินาทีแบบนี้นั่นเอง ซึ่งเราจะใช้ฟังก์ชันนะครับ ก็จะสร้างฟังก์ชันขึ้นมา 1 ตัวเนาะ local function เป็น int to time ก็คือ ตัวเลข ไปเวลานั่นเองไปเป็นเวลาประมาณนั้น ในฟังก์ชันนี้เราก็จะตั้งค่าเจ้าตัว พารามิเตอร์เนาะ ชื่อว่าnumber ก็จะเป็นพารามิเตอร์ที่เอาไว้รับค่า argument ที่จะมาแปลงเป็นรูปแบบของเวลานั่นเอง ในนี้เราก็จะประกาศ ตัวแปรที่ชื่อว่า minute เท่ากับ math.floor ปัดเศษ โดยใช้ number เอามาหารกับ 60 ซึ่งเจ้าตัวแปร minute เนี่ยมันก็จะเป็นการคำนวณหาค่า นาทีนั่นเอง ซึ่งก็จะเอาตัวเลขที่ได้เนี่ยมา หารกับ 60 เนาะ ซึ่งมันก็จะอยู่ในรูปแบบของนาที เพราะว่านาทีเนี่ยมันมีตั้งแต่ 1 ถึง 60 นะครับ ต่อไปก็รู้กันเนาะ ก็เป็น ของวินาทีนั่นเอง second เท่ากับ number เอามา เปอร์เซ็นต์กับ 60 อันนี้ก็จะเป็นหา ค่าเศษส่วนที่เหลือ ก็คือเป็นส่วนของ วินาทีนั่นเอง อันนี้หานาทีวินาทีแค่นี้เลย จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาจัดรูปแบบข้อความนะผมให้อยู่ในรูปแบบของเวลานั่นเอง เราจะให้มัน return ค่าออกไปเนาะ ก็เป็น string ข้อความ dot format ก็คือเป็นการจัดข้อความ โดยให้ข้อความเนี่ยมีโครงสร้างแบบนี้ เปอร์เซ็นต์ d แล้วก็ colon เปอร์เซ็นต์ 02 d แล้วก็minute and second ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการจัดให้ข้อความอยู่ในโครงสร้างแบบนี้ โดยเปอร์เซ็นต์ d เนี่ยก็จะเป็น จำนวนของตัวเลขจำนวนเต็มเนาะ มันก็จะเอา minute เนี่ยไปใส่ตรงของเปอร์เซ็นต์ d ตรงนี้ จากนั้นเนี่ยมันก็จะถูกคั่นด้วย colon ก็คือนาที ตรงนี้คั่นด้วย colon ก็คือนาทีคั่น colon กับวินาที ซึ่งวินาทีก็คือตรงนี้เปอร์เซ็นต์ 02d ที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ 02d เพราะว่ามันเป็นเลขจำนวน สองหลักนั่นเอง อย่างที่บอกว่าจำนวนของวินาทีมันเป็น 2 หลักตรงนี้เนาะ แล้วก็เป็น 02 เพราะว่าใส่0เข้ามาเนี่ยกรณีที่ เลขเนี่ยจำนวนเลขของวินาทีเนี่ยมันมีค่าต่ำกว่า 10 เนาะมันเป็น 9 เนี่ยมันก็จะเติม 0 เนี่ยมันก็จะเติม 0 มาข้างหน้าตัวเลข เช่นเป็น 1 นาทีจุด 1 วินาทีก็จะเป็น 1.01 มันก็จะเติม 0 เข้าไปแทนตัวเลขข้างหน้า มันจะไม่ใช่ 1.10 นะผมอันนั้นก็เป็น 10 วินาทีละ ประมาณนั้น ก็คือเป็นตัวเลข 2 หลักนั่นเอง ก็คือฟังก์ชันนี้เนี่ย ฟังก์ชัน int to time มันจะรับค่า parameter ซึ่ง argument ที่เราจะส่งไปเนี่ย ก็จะเป็นเจ้าตัวของ current time ตัวนี้แหละ เอ้ย ไม่ใช่ เราจะแยกอีกตัวเนาะ สร้างตัวแปรกัน local time เฮ้ยสี่เฮ้ยเอาเป็น time count แล้วกันเนาะ ก็สร้างตัวแปรที่ชื่อว่า time count แล้วก็ตัวแปรเนี่ยก็จะเก็บฟังก์ชัน int to time เอาไว้ แล้วก็เราจะใส่ค่า argument ที่รับจาก current time เข้าไปปึ๊บ โอเค มาอธิบายกันต่อ ก็คือฟังก์ชัน int to time เนี่ย มันจะรับค่า parameter ที่ชื่อว่า number โดยค่า number เนี่ย มันจะรับจาก argument ที่ส่งเข้ามา ซึ่ง argument ที่ส่งเข้ามาก็คือ current time ตรงนี้นั่นเอง โดยส่งมาจากเจ้าตัวแปรที่ชื่อว่า time count เจ้าตัวแปร time count เนี่ย มันก็จะเก็บฟังก์ชัน int to time แล้วก็ใส่ argument current time ที่คำนวณเวลาปัจจุบันเข้าไป แล้วไปส่งให้กับฟังก์ชัน ฟังก์ชันก็จะรับargument ที่ส่งเข้ามาอยู่ใน parameter number จากนั้นก็จะมาคำนวณหานาที ก็คือปัดเศษส่วน เอาแค่จำนวนเต็มนาทีได้ปุ๊บ แล้วก็มาหาจำนวนของ second ก็คือวินาทีต่อ จากนั้นเนี่ยมันก็จะ return ค่ารูปแบบข้อความกลับไปจาก return ตัวนี้เนาะ มันก็จะ return โครงสร้างของเวลาคืนมาในตัวแปรของตัวนี้ ก็คือตัวแปร time count เนี่ยมันก็จะเก็บโครงสร้างของเวลาเอาไว้นั่นเอง ง่ายๆ เราก็แค่เอามาใส่แทนตัวนี้ปุ๊บ แค่นี้เลย แล้วก็มาดูตัวอย่างกันว่ามันทำงานถูกต้องไหม <coughs> นี่เห็นไหม นี่มันก็จะเติม0เข้ามากรณีที่วินาทีไม่ถึง 10พอ 10 ปุ๊บ นี่ เอ๊ะ เมื่อกี้มันเป็น 10 แล้วเหรอ ถ้าเมื่อกี้ผมเห็นมันเป็น 9 แล้วก็ 11 ไปเลย 4 6 นะ อ๋อ มันน่าจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์นะ เพราะเซิร์ฟเวอร์มันอาจจะแบบกระตุกกระตุกอะไรเมื่อกี้ เพราะว่าเราโหลดเข้ามาทันทีเลยวันนั้น ก็คือมันทำงานได้แหละ แต่แค่เวลาที่เราเริ่มเข้าเกมเนี่ย มันอาจจะโหลดทรัพยากรอะไรอยู่เนาะ ก็อาจจะ แท็กระเวสสัก 5 แล้วกัน เพราะว่าช่วงเวลาที่ผมกดเริ่มเกมเนี่ย มันจะมีช่วงที่ผมกำลังค้างแล้วกำลังโหลด เห็นไหม อันนี้ผมค้างไปละ อ่ะ เรียบร้อย 9 10 11 โอเค ถูกต้อง แบบนี้แหละทุกคน มันก็จะ อันนี้เป็นตัวอย่างของตัวเลขเฉยๆเนาะ อันนี้คือแบบแปลงแล้วเห็นไหม มันก็จะเป็น 20 วินาที ซึ่งมันก็จะเป็น 1 นาทีได้ก็ต่อเมื่อเจ้าตัวของวินาทีเนี่ยมันครบ 60 นะฮะ โอเคครับผม ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมลืมบอกทุกคนไปเนาะว่าเราคำนวณแบบใช้เจ้าตัวของ tick เนาะ tick เนี่ยมันก็จะเป็นค่าของเวลาของเซิร์ฟเวอร์ที่มันจะนับแล้วก็จับกันเอง เราไม่สามารถไปปรับไปยุ่งอะไรได้ ซึ่งผมก็ลืมไป ซึ่งเจ้าตัวของ tag level เนี่ยมันก็จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเจ้าของตัวนี้หรอก มันก็จะรันไปเรื่อยๆแหละ เราอาจจะใส่เป็น wait เฉยๆอย่างนี้ก็ได้ while wait do ซึ่งเจ้าตัวค่า wait เนี่ยไม่มีอะไรเกี่ยวข้อง เพราะว่า tick เนี่ยมันจะเพิ่มได้ก็คือจากเซิร์ฟเวอร์มันนับเวลาเองเอง เราไม่สามารถไปเพิ่มค่าเพิ่ม speed ให้มันได้นะผม น่าจะนะ ก็อันนี้ก็เป็นวิธีแปลงค่าตัวเลขให้อยู่ในรูปแบบของเวลาแบบง่ายๆเนาะ โดยเราอิงค่าจากเซิร์ฟเวอร์ เพราะว่าค่า tick จากเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะเป็นค่าที่มันมีประสิทธิภาพแล้วก็แม่นยำมากกว่านะผม โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะผม ก็ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ต่อใครแล้วก็อยากให้ผมทำระบบอะไรมาอีกก็คอมเมนต์ อย่าลืมกด Like แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผม ก็ค่าพวกนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในเกมทุกคนได้ อาจจะไปโชว์เวลาสกอร์การแข่งขันหรือว่าอะไรต่างๆ ก็คือเป็นการแปลงค่านั่นเอง โดยอิงจากค่าเซิร์ฟเวอร์ หรือถ้าเกิดว่าทุกคนจะไปปรับแต่งโดยใช้การจับเวลาแบบเดิมเนี่ย หรืออาจจะเป็นจับเวลาแบบที่เราเซตเป็นค่าเลขเองก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะปรับความเร็วมันได้ แต่ถ้าเกิดใช้เป็น tick เหมือนของผมเนี่ย มันจะเป็นค่าเวลาที่แม่นยำมากกว่า ก็คือเป็นค่าเวลาของเซิร์ฟเวอร์ ทุกคนก็แค่จำฟังก์ชันนี้ แล้วก็เอาไปปรับใช้กันนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า bye bye ไว้เจอกันครับ